สนับสนุนความรู้โดย บริษัทหลักทรัพย์ pi จำกัดมหาชน ทีม A8/1 สนใจเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์โทร 02-205-7250
อะไรจะเกิดขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เราคงต้องระวังความเสี่ยง ถ้า scenario ว่ามันเป็น hard landing อย่างที่พี่คิดจริงๆ หุ้นไทยต้องลงนะ อีกหุ้นไทยต้องลง อันนี้ไม่ลงไม่ได้ เพราะว่ามันจะดึงให้เศรษฐกิจ มันจะดึงให้ตลาดหุ้นอเมริกาลง พี่ยังมอง scenario นี้อยู่ นั่นหมายถึงว่าครึ่งปีแรกที่อเมริกาจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจหดตัว เป็นไปได้ว่าดัชนีหุ้นไทยอาจจะลงมาเหลือแถวประมาณ 1,200 จุด
อืม
เป็นไปได้ เป็นไปได้ แต่ข้อดีของตลาดหุ้นไทยด้วยความเป็น safe haven การที่ลงมาอีกแค่ 200 จุดถือว่าดีมากนะครับ เพราะผมมองว่าดีไม่ดีถ้าเกิดวิกฤตในประเทศอเมริกาจริงๆเนี่ยหุ้นดาวโจนส์จะลงมาจาก historical high ลงมาอีก 30% นั่นอีก ปีหน้า นั่นหมายถึงว่าเราจะลงน้อยมากเมื่อเทียบกับประเทศอเมริกา พูดง่ายๆคือเราจะ outperform อันนี้คือ scenario 1 scenario นี้พี่คิดว่าน่าจะมีเกิน 50% ที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในความคิดเห็นของพี่นะ ส่วนถ้าสมมุติว่าเกิดเป็น scenario 2 ไม่อยากจะมอง scenario 3 นะครับ ก็คือโลกกลับไปโตใหม่ ไม่มี soft landing อ่ะ scenario 2 เรามองว่าเป็น soft landing แล้วกัน ถ้ามี soft landing เกิดขึ้นคำถามต่อมาคือถ้าเป็น soft landing แล้วดอกเบี้ยลงโลกสวยตามที่อเมริกาหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาคาดจริง ๆ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ๆ เนี่ย จีนเศรษฐกิจจะฟื้นตัวได้ดีเลยอีก ถูกไหมเพราะว่าอเมริกาเริ่มลดดอกเบี้ยแล้วนะฮะมันก็จะทำให้เศรษฐกิจอเมริกาไม่ hard landing เศรษฐกิจจีนก็จะเริ่มค่อยๆฟื้นตัวได้ เพราะว่าแน่นอนครับการบริโภคก็ยังคงมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา ใช้เวลานิดนึงเศรษฐกิจจีนก็จะเริ่มฟื้นตัวเศรษฐกิจไทยก็จะไม่ได้รับผลกระทบ ดังนั้นหุ้นโลกก็จะขึ้น แล้วหุ้นไทยก็จะขึ้นตามเพียงแต่ว่าหุ้นไทยก็อาจจะขึ้นน้อยกว่าเขา ด้วยเหตุผลว่าเราไม่มี growth แต่ไม่มี growth story แต่เราก็จะได้ประโยชน์จากอะไรการส่งออกที่ดีขึ้น การท่องเที่ยวที่ดีขึ้น การลงทุนจากต่างประเทศที่ดีขึ้น เพราะว่าเรามีรถไฟฟ้าของจีนเข้ามาเปิด ดังนั้นถ้าโลกฟื้นตัวดีขึ้น เขาก็ซื้อรถ EV มากขึ้น เราก็จะส่งออกรถ EV ในปี 2024 2025 ได้ดีขึ้น มันก็จะทำให้หุ้นไทยเราขึ้นอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิด scenario แรกหุ้นไทยก็จะ outperform ถ้าเกิด scenario 2หุ้นไทยก็ขึ้น มันอาจจะหยุดแค่1,400 1,300แล้วจบเลยนะ ดีไม่ดีปีหน้าหุ้นขึ้นต่อเลยนะแต่มันก็ดีกับไทยทั้งสองประเด็นอ่ะ มันก็ดีกับไทยก็สองประเด็นอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นในทิศทางไหน ยกเว้นความเสี่ยงที่เราอาจจะไม่สามารถคาดการณ์ได้จริง ๆ ก็คือมันคืออย่างอีเวนต์แม้กระทั่งอเมริกาเป็น hard landing พี่ก็ยังมีความรู้สึกว่ามันแป๊บเดียวนะ เพราะว่าทุกครั้งที่เกิดวิกฤตอเมริกาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นประมาณสัก2-3ไตรมาสแล้วก็จบ แล้วก็จะฟื้นตัวใหม่อีกรอบหนึ่ง ยกเว้นอันเดียวที่บางทีมันก็เป็นสิ่งที่เราคาดการณ์ไม่ได้นะครับ แต่ผมกลัวน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะ ก็คือในเรื่องของ geopolitical ครับ มันเกิดขึ้นตลอดเลยนะ ปี 2022 ก็รัสเซียบุกยูเครน ปี 2023 ก็ฮามาสยิงอิสราเอล นะครับ เชื่อได้เลยว่าอีกได้ทำรายการแน่ปี 2024 ใครบุกใคร นะครับ หรืออาจจะใกล้ตัวกับเราก็ได้นะ อีกเป็นพม่าก็ได้นะ
พม่าแล้วอ่า
ถูกป่ะ อาจจะเป็นพม่าก็ได้นะว่าเฮ้ยชนกลุ่มน้อยยึดอำนาจรัฐพม่าได้ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม ก็อาจจะต้องมาคุยกันก็ได้ หรือ เอ๊ะ สงครามตะวันออกกลางรุนแรงขึ้นไหม ซึ่งพี่ไม่คิดประเด็นนั้น เพราะว่าตะวันออกกลางเนี่ย ไม่มีทางตะวันตกเข้าไปยุ่งมากละ ในตะวันออกกลางเพียวๆนะครับ เขาก็ไปสะกิดอิสราเอลได้นิดๆหน่อยๆ แต่จะไปสะกิดให้อิรัก อิหร่าน คูเวต ซาอุ อิมิเรตส์ตีกันเนี่ย พี่ว่าไม่น่าแล้วอะไม่น่าทำได้ ไม่น่าทำได้ รัสเซียจะบุกคืบไหมก็ดูแล้วรัสเซียกับยูเครนก็น่าจะเบาลงนะ ในปีหน้าก็จะเหลือแค่อันเดียว ถ้าจีนยกพลขึ้นไต้หวันทำไงอ่ะ แต่ว่าพี่ก็ว่ามันก็โอกาสเกิดขึ้นน้อยนะ เพราะว่าวันนี้เองจีนก็ไม่ต้องไปยึด TSMC แล้วนะ เพราะจริงๆถามว่าไต้หวันน่าสนใจตรงไหนก็ TSMC กับ Foxconn อ่ะ แต่ตอนนี้ แบตเตอรี่ของจีนก็อันดับหนึ่งละ รถ EV ของจีนก็อันดับหนึ่งแล้ว ก็เหลือเซมิคอนดักเตอร์ไง เซมิคอนดักเตอร์ของจีนตอนนี้ก็จากเดิมที่ผลิตได้แค่ 5 นาโนเมตร เอ้ยได้ 7 นาโนเมตร ตอนนี้ก็บอกว่าได้ 5 ละ แต่เขาเอาไปใช้ในคอมพิวเตอร์ก่อน ยังไม่อยากเอามาใช้ในมือถือกลัวระเบิดคากระเป๋า นะครับ กลัวแย่ก็เลยเอาไปใช้อะไรที่มันใหญ่ๆหน่อยหนึ่งดูว่าเอ้ยประสิทธิภาพมันเป็นยังไง ถ้าเขาทำได้จริงๆ 5 นาโนเมตร ต่อไปเขาคงคิด 3 นาโนเมตรแล้วเนาะไอ้ต่อไปก็ไม่ต้องไปบุกไต้หวันแล้วดิ เขาก็ทำชิปเซมิคอนดักเตอร์ได้เองนะฮะ พี่ได้ฟังสารคดีเรื่องหนึ่งมา ปรากฏว่าประเทศจีนพัฒนาได้เพราะว่าเอาคนเก่งเข้ามานะอีก ประเทศไทยก็ควรจะต้องทำเนาะ แต่ว่ามันก็จะกระทบกับเศรษฐกิจในประเทศ เอ้ย กระทบกับอุตสาหกรรมในประเทศเขาอย่าง เขาบอกว่ารถไฟฟ้าของจีนเนี่ยทำมานานมากเลย ปรากฏว่ามันยังไม่แบบ มันยังไม่ถึงจุดอ่ะ มันทำยังไงมันก็ยังตีตลาดไม่ได้อ่ะ เมื่อสมัยก่อนนะครับ ทำออกมาอย่าง BYD อ่ะ เราก็เห็นแล้ว แต่สุดท้ายมันเข้ามาประเทศไทยมันก็ไม่ work ใช่ป่ะ ช่วงหนึ่งที่ เราซื้อมาเป็นรถลีมูซีนในสนามบินสุวรรณภูมิ มันก็ยังไม่ work อ่ะ มันมา work ตอนปี 2020 อีก คือปีที่จีนเนี่ยอนุญาตให้เทสลาเข้ามาเปิดโรงงานยักษ์ใหญ่ในประเทศจีน พอเปิดปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเทสลาเนี่ยเขาเข้ามาสร้าง supply chain รถ EV ในประเทศ แล้วต้องการสินค้าที่มีคุณภาพ มันก็เลยเร่งให้บริษัทจีนที่อยู่ในประเทศเนี่ย มันเหมือนแบบ ปลาที่อยู่สงบสงบอยู่ในตู้อ่ะ อยู่ดีๆมีปลาฉลามลงไปอ่ะอีก รู้สึกปะ หรือมีปลาเสือก็ได้เป็นปลาเสือก็ได้
อืมทุกคนก็ต้องปรับตัว
พอมันลงไปปุ๊บไอ้ปลาหางนกยูงมันวิ่งร่อนเลย <laughs> จากเดิมที่มันแบบว่ายชิวไปกลายเป็นปลาหางนกยูงวิ่งแล้วก็รีบไปผสมพันธุ์ออกลูกให้มันเยอะๆเพื่อให้มันแบบสืบมันสูญมันไม่สูญพันธุ์ไปในตู้ปลานี้ เหมือนกันนะครับ จีนก็แบบ supply chain รถ EV ก็แบบโอ้โหเร่งพัฒนากันใหญ่แบตเตอรี่ก็เร่งพัฒนาชิ้นส่วนยานยนต์ก็เร่งพัฒนามอเตอร์ไฟฟ้าก็เร่งพัฒนา จนวันนี้เฟอร์รารี่อายแล้วนะ 1 ใน 100 1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาตอนนี้จะต่ำกว่า 3 วินาทีแล้วว่าเฮ้ยเฟอร์รารี่ก็ตามไม่ทันอ่ะ แต่ระยะยาวไม่แน่นะครับเพราะระยะยาวเนี่ยรถน้ำมันก็วิ่งขึ้นไป240กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้รถไฟฟ้าก็ได้ประมาณเนี้ย180-200กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่อนาคตก็ไม่แน่อีกถ้าทำรถได้เบาขึ้นอะไรเทคโนโลยีมันดีขึ้นก็ไม่แน่ก็กลายเป็นว่าพอเทสลาเข้ามาเนี่ย supply chain พอพัฒนาขึ้นมาปุ๊บ BYD เลยได้ประโยชน์ไปด้วยไง เพราะว่าเขาได้สินค้าที่มีคุณภาพแล้วทุกคนในประเทศจีนพยายามพัฒนาเพื่อจะส่งงานให้เทสลากลายว่าเทสลาไปช่วยประเทศจีนพัฒนารถ EV จนถึงจุดวันนี้ปี 2023 กลายเป็น BYD ยอดขายแซงเทสลาเลย ด้วยการที่เทสลาดึงเข้าไปก่อนหน้านี้ประเทศจีนผลิตรถสันดาป ขึ้นมาเนี่ยก็เพราะต้องไปดึง Volkswagen เข้ามาเราจำกันได้เนาะ ซึ่งอันนี้เห็นเกตไว้ว่าจีนจะดึงต่างประเทศเข้ามาเสร็จแล้วก็ลอกเขา <laughs> เขาเรียกว่า copy and research นะครับInspiration ก็ได้แล้วแต่จะพูดให้มันดูสวยงามนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นก็เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนจีนก็ทำแบบนี้ครับกลายเป็นว่าวันนี้พอรถ EV เขาขึ้นมามันก็ กลายเป็นว่า มาเป็นประโยชน์กับประเทศไทยไปด้วยในตัวเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะ scenario ไหนก็ตามเนี่ยผมว่าประเทศไทย มันก็ไม่ได้ร้ายแรงหรือว่าเลวร้ายไปกว่าปีนี้นะครับ คำถามว่าปีนี้ลงมา 20% น่ากลัวไหม คือด้วยความที่พี่ผ่านต้มยำกุ้งมาก่อนเนาะผ่านซับไพรม์มาก่อนอะโควิดหลายคนคงผ่านด้วยกันนะครับก็หุ้นก็ลงมา 50% นะการลง 15-20% ผมถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับอ่ะอันนี้เป็นเชิงปัจจัยพื้นฐานเชิงสภาพคล่อง นะครับ Fund Flow Fundamental แล้วก็เชิงของ Safe Haven นะครับบทเรียนของปี 2023 กับ 2022 เพื่อตีโจทย์ให้แตกในปี 2024 อ่ะข่าวดีอีกข้อหนึ่งในเชิงสถิติบ้าง <laughs> นะครับเชิงสถิติบ้าง แล้วเป็นไปได้ไหมพี่วี ปลายปีจาก 1,200 สมมติถ้าลงไปจริงเป็น worst case scenario มันบอกจริงมันจะเป็นไปได้ไหมว่าปลายปีจะกลับมา 1,500 คือพี่ยัง against กับสมาคมนักวิเคราะห์ที่เขาทำบทสำรวจนะแต่ก็เป็นหน้าที่ของสมาคมนักวิเคราะห์นะครับที่จะออกบทสำรวจมาซึ่งเราก็ส่งไปเพราะเราส่งไปแค่ 1,520 จุดเองปีหน้า ถามว่าจะกลับมา 1,500 ได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันนะปีหน้าบทเรียนปี 2024 เดี๋ยวอีกคนมาสัมภาษณ์พี่ต่อนะครับรออีก12 เดือน มาดูกันว่าเป็นไปได้ไหมพี่ว่าเป็นไปได้นะว่ามันจะลงก่อนแล้วขึ้นทีหลัง ทำไมเรามองตรงนั้น เชิงปัจจัยพื้นฐานฟันฟลออะไรเราพูดหมดแล้วนะเรามาคุยเชิงสถิติบ้างเชื่อไหมว่าตั้งแต่ปี 1998 เป็นต้นมาอีก 1998 ก็คือหลังต้มยำกุ้ง หลังต้มยำกุ้งคือต้องบอกนิดนึงก่อนต้มยำกุ้งตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดหุ้นไทยมาปี 1975 พี่แก่ไปเปล่าวะชอบพูดเรื่องประวัติศาสตร์ <laughs> ว่าเงินไป ตลาดหุ้นไทยเปิดมาตั้งแต่ปี 1975
ดีครับจะได้เรียนรู้ครับ
เราเกิดวิกฤตปี 1994 เห็นป่ะ เราเปิดตลาดมาเพียงแค่ 20 ปี พี่ใช้คำว่าเพียงแค่ 20 ปีนะครับ เพราะว่าตลาดหุ้นในอเมริกานี่เปิด 200 กว่าปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเราเพิ่งกำเนิดแรกเกิดมาเลยแค่ 20 ปีตั้งไข่มาเอง ดังนั้นตอนนั้นตลาดหุ้นมัน mess up มาก มันวุ่นวายมาก มันมั่วมาก ข่าวอะไรเข้ามาตีขวาเป็นบวกไปหมดเลย เพิ่มทุนก็หุ้นขึ้น ลดทุนหุ้นก็ขึ้น จ่ายปันผลมากหุ้นก็ขึ้น คือมันขึ้นไปหมดอะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม มันจะมีผันผวนบ้างบางช่วงเวลา แต่ด้วยความที่ตลาดหุ้นตอนนั้นมันเหมือนบิตคอยน์ช่วงแรกๆอะบิตคอยน์เราก็เพิ่งเปิดมาตอนปี 2008 ถูกป่ะ นับวันนี้จริงๆเนี่ยก็ยังไม่ถึง 20 ปีดีบิตคอยน์ก็ยังคงถูกมองว่าเป็นตลาดใหม่ๆอยู่นะสำหรับนักลงทุนรุ่นใหม่ ตลาดหุ้นไทยในยุคนั้นก็เป็นยุคใหม่ๆ แต่พอเราผ่านต้มยำกุ้งมาปุ๊บเนี่ยโหยบทเรียนเราเพียบเลยอีก เฮ้ยมึงตลาดหุ้นมันไม่ได้ขึ้นไปสม่ำตลอดเวลานะเว้ย ราคาอสังหาไม่ใช่ว่าอยากจะขึ้นก็ขึ้นนะเว้ย มันก็มีถ้ามัน bubble เกินไปมันก็ลงได้ พอเราเรียนรู้ตรงนั้นปุ๊บ พอหลังจากปี 1998 เป็นต้นมา ตลาดหุ้นไทยเรามีเสถียรภาพ หรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า volatility มันลดลง ความผันผวน ความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นตั้งแต่ปี 1997 หลังจากปี 1997 มา มันนิ่งขึ้นเยอะ คือมันไม่ได้เหวี่ยงมากกว่าขนาดเศรษฐกิจหรือกำไรสุทธิโตหรือหดตัวมากจนเกินไป มันเป็นไปตามภาวะธรรมชาติของมันคือเหวี่ยงได้ แต่มันไม่ได้เหวี่ยงเยอะกว่ากำไรสุทธิที่ลดลงเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่นัก volatility เราดีขึ้นนะครับ นั่นคือที่มาว่าทำไมตลาดหุ้นเป็น safe haven 1998 เป็นต้นมาเรายังไม่เคยมีช่วงเวลาไหนเลยนะครับ ที่ติดลบ 2 ปีติด เชิงสถิตินะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนทุกครั้ง สถิติมีไว้ทำลายเสมอ <laughs> แต่เอางี้ตั้งแต่ 1998 ถึงปัจจุบันนะครับ ก็ประมาณ 25 ปี 25 ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีปีที่ติดลบ 2 ปีติด ติดลบปีเดียวปีถัดไปบวก ถึงแม้จะบวกแค่ 0.3% ก็ตามมันก็ถือว่าบวกนะ ติดลบปีหนึ่งก็บวก ดังนั้นปีนี้เราติดลบแน่ๆแล้วล่ะ 15-20% เนี่ยราวๆเนี้ยก็คาดหวังว่าปีหน้าจะบวก แต่จะไปบอกว่าเอ้ยจากเราวิเคราะห์ที่ผ่านมาบทเรียนที่ผ่านมาก็ไม่น่าบวกเยอะ ดังนั้นถ้าบอกว่าปีนี้ปิด 1,400 ปีหน้าลงไปพันต้นๆ แล้วกลับขึ้นมา 1,500 เฮ้ย make sense เป็นไปได้ เพราะอะไร เพราะถ้าไม่มี geopolitical นะ เศรษฐกิจอเมริกาถ้าจะชะลอตัวก็คือปีหน้า ดอกเบี้ยจะลงก็ลงปีหน้า แล้วลงเร็วด้วย ถ้าจะลงถ้าเป็น scenario พี่นะ คือเกิด hard recession เกิด recession ดีกว่าอย่าบอกเกิด hard recession เกิด recession หุ้นมันลงมาจริงๆเนี่ยตลาดหุ้นไทยก็จะลงรอบสุดท้ายแล้ว แล้วช่วงปลายปีเนี่ยจะไปรับข่าวปี 2025 แล้ว 1 เศรษฐกิจอเมริกาฟื้น ดอกเบี้ยลงมาถึงใกล้จุดต่ำสุด เศรษฐกิจจีนน่าจะโอเค ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะดูดีขึ้นในปี 2025 ทันที ส่งออกท่องเที่ยว รัฐบาล โอ้โห รัฐบาลก็ยังไม่ได้ต้องเลือกตั้งใหม่ ปีหน้ามีการเลือกตั้งเยอะมาก โดยเฉพาะในยุโรป เยอะมาก เพราะฉะนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลง ทางการเมือง เพราะว่ามันจะมีขั้วที่สนับสนุนการสงครามในยูเครนใช่ป่ะ กับกลุ่มที่ไม่สนับสนุน มันจะเปลี่ยนขั้วตรงนั้นไหม มันจะเกิดความไม่นิ่งในนโยบายของรัฐบาลของประเทศโดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยเยอะมาก เยอะมาก แม้กระทั่งในยูเครนเองก็มีการเลือกตั้ง ในปีหน้าเช่นเดียวกัน รัสเซียก็มีนะครับ ปูติน ซึ่งเขาบอกว่ามาแน่นอน ไม่ต้องไปซีเรียสกับเขาหรอก ไปสนใจยุโรปประเทศอื่นเถอะ ที่เขาต้องมีการเลือกตั้งเต็มไปหมด จะมีการเปลี่ยนผู้นำไหม ตรงนี้ก็เป็นอีกความเสี่ยงหนึ่งนะว่า เอ๊ะ มันจะมีอะไร คือมันไม่ได้คือความเสี่ยงในเชิงที่ว่าจะออกมาเป็นลบนะ แต่มันพอจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกคนจะนิ่งไง อีก ทุกคนจะนิ่ง เศรษฐกิจก็จะนิ่ง เห็นประเทศไทยใช่ไหมว่า พอจะเปลี่ยนรัฐบาลทีเนี่ย เอกชนต้องถอยออกมาก่อนใช่ปะ แล้วดูว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เองจะยังคงสนับสนุนสิ่งที่เองเคยรัฐบาลก่อนคิดไหม จะยังคงสนับสนุน renewable ไหม ยังคงสนับสนุนรถ EV ไหม ยังคงจะให้ Amazon Google นะครับ Microsoft มาเปิด Data Cloud ในเมืองไทยอยู่ไหม พอทุกอย่างพอนายกมาพูดมา ก็เป็นสิ่งที่ถูกนะครับ ที่เดือนแรกต้องพูดนะครับ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเคลม คือหลายคนก็ไปบูลลี่แกนะว่าเคลมผลงานลุงตู่ แล้วทำไมพูดเนี่ย เราจะ <laughs> ทำไมพูดก็ไปด่าเขาอีกว่าทำไมไม่ยืนยันนโยบายนี้ แล้วเอกชนจะได้เข้ามา พอเขาไปพูดก็บอกว่าเคลม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายาม balance บ้างนะ ไอ้สิ่งที่มันมีเหตุและมีผลนะครับ เขาก็ต้องพูดครับ เพราะว่าเขาก็ต้องเรียกความมั่นใจให้คนที่ผลิตรถ EV จีนยังคงมาลงทุนต่อ ฉางอันยังมาลงทุนต่อ GAC ยังคงลงทุนต่อนะครับ ยังคงมาเปิดมอเตอร์โชว์อยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยครับ Amazon ยังมาลงทุน Data Cloud อยู่นะ เขาลงทุน 3 บริษัทก็ 300,000 กว่าล้านบาท อาจจะไปปล่อยเขาไปได้ยังไงอ่ะ Renewable ยังมาอยู่นะ แผนพลังงานแห่งชาติไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ นี่คือมันยังเป็นนโยบายที่พอทุกรัฐบาลจะเปลี่ยนปุ๊บเขาก็เอกชนก็ถอยไง ว่ากว่าจะได้รัฐบาลชุดใหม่ คือประเทศไทยว่าได้ยากนะ ยุโรปได้ยากกว่านะอีก กว่าจะตั้งรัฐบาลได้อย่างเยอรมันเนี่ยบางทีอ่ะ 8 เดือนน่ะ กว่าจะตั้งรัฐบาลได้ฝรั่งเศสอย่างเงี้ย 3-4 เดือนถึงจะตั้งรัฐบาลได้ไม่ง่ายนะ แล้วระหว่างนี้อีกลองนึกถึงว่าถ้ามันเกิดช่องว่างในประเทศใดประเทศหนึ่ง ถ้ามันเกิดช่องว่างในเยอรมันนี่คือเป็นเรื่องเลยนะ เรื่องใหญ่ด้วย เพราะช่องว่างมันจะใหญ่มากเศรษฐกิจเยอรมันมันใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อาจจะมีความเสี่ยงในปีหน้า เห็นไหม ความเสี่ยง คือพี่พูดถึงความเสี่ยงเยอะหน่อย เพราะว่าตลาดหุ้นดาวโจนส์ new high ว่ะเฮ้ย S&P อีกนิดเดียวก็จะ new high แล้วนะเว้ย นะครับ
ครับ
มันอีกรูปหนึ่งไม่ได้อยู่ในสไลด์นี้ มันมีอยู่รูปหนึ่งที่บอกตลาดหุ้นไม่เคยบอกเลยนะครับว่าวิกฤตจะเกิด มันเกิดแล้วค่อยลง อีกมันเป็นอย่างนี้เสมอนะครับ
อืม
ตลาดหุ้นมันจะ peak แล้วมันจะ peak ก่อนเกิดวิกฤต แล้วพอเกิดวิกฤตเราค่อยลง มันจะไม่บอกเราล่วงหน้าเลยแบบเป็นเรื่อง คือทุกอย่างบางทีมันนำหน้าเราไปนะ แต่ไอ้วิกฤตเศรษฐกิจนี่มันทำไมมันชอบตามหลังก็ไม่รู้อะ มันแปลกมากเลยนะ คือตลาดหุ้นมันยังคงแบบเดินหน้าสู้ไม่ถอย กูยอมตายอะไรประมาณเนี้ย แต่เศรษฐกิจมันจะหดตัวโดยที่แบบอยู่ดีไม่ตั้งตัวเลยอ่ะ มันก็เคยเกิด มันเกิดขึ้นตลอดอ่ะ มันเห็นว่า เฮ้ย มันทำไมอยู่ดีมันปึ๊บปึ๊บ เศรษฐกิจหดตัว อยู่ดีเศรษฐกิจวิกฤต แล้วหุ้นก็ลงเฉยเลย แบงก์จะล้มก็ ไม่ได้แจ้งข่าวล่วงหน้ามันให้เรารู้ก่อนเลย SVB จะล้มจำได้ไหมอีก Signature Bank จะล้ม
ปึ๊บปั๊บเลย
สมัยก่อนต้มยำกุ้งปุ๊บปั๊บมาก Lehman Brothers ล้มอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตลาดหุ้นยังดีๆอยู่เลยตู้มเดียวลงมา1,000 จุดเงี้ยตายนะเพราะฉะนั้นระวังนะปีหน้าเนี่ยดาวโจนส์ลงมาวันนึงเรา1,000 จุด1,000 จุดนี่เฮ้ยไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดนะเว้ย <laughs> นะครับเคยนะสมัยซับไพรม์นะลงมาเป็นพันพันพันนี่แบบ จะบ้าตายอ่ะตอนช่วงนั้นนะเราก็ไม่รู้ว่าทำไมมันอยู่ดีมันจะเกิดขนาดนั้นได้นั้นก็ระวังประเด็นหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความเสี่ยงในปีหน้าแต่จะเป็นความเสี่ยงที่ผมเชื่อว่ามันจะดึงให้เศรษฐกิจมันแย่เพราะมันไม่เคยแย่มาก่อนเลยนะครับหลังจากโควิดมาพอมันแย่ปุ๊บแล้วด้วยหนี้โลกมันก็เป็นโอกาสที่ดีนะในการที่จะเข้าไปซื้อหุ้นไทยนะครับอ่ะจบบทเรียน ปีต่อไปนี้ไม่อยากจะพูดในเชิง mindset แล้วอ่ะพี่ว่ามันทุกคนคงรู้แล้วนะว่า mindset ของพี่เป็นยังไงแต่ว่าเราก็นิดนึงก็คือเอาตรงนี้ก่อน พี่ก็เริ่มทยอยซื้อตามที่พี่ บอกไว้นะก็คือต่ำกว่า 1,400 จุด 1,400 จุดพี่ก็เริ่มซื้อหุ้นไทยนะ พี่ก็ไม่ได้แบบไม่ได้ถอยนะ มันเป็นไอเดียพี่ว่าตอนที่ขึ้นไป 1,700 1,800 พี่ก็ขายนะไม่ใช่ขาย short future ถ้าใครตามงานพี่จริงๆเนี่ยพี่จะจำพี่ได้ว่าถ้าตลาดหุ้นขึ้นมาทำ new high เมื่อไหร่ซึ่งมันทำ new high ในปี 2017 พี่บอกเลยว่าพี่จะ short future เพราะว่าพี่ไม่ขายหุ้น แต่ว่าพี่จะลองดูว่าเฮ้ยถ้ามัน over value มากจนเกินไปเนี่ยแล้วมันมี upside ไม่น่าเยอะในเชิงของ valuation เนี่ย จะลอง short future ดูเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะ พี่ short ไม่กี่สัญญาเองนะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงพอร์ตของพี่ แล้วพอมันลงมา 1,400 เนี่ยพี่ก็ปิดสัญญา พี่ปิดผิดด้วยนะถ้าพี่รอโควิดแล้วมาปิดพี่กำไรเยอะกว่านี้เยอะเลย
อืม
แต่พี่ไม่รอโควิดไงพอมันลงมา 1,400 ปุ๊บพี่ปิดเลยปรากฏว่ามันลงมา900เชด <laughs> ถ้าพี่ไม่ปิดตอนนั้นโอ้โหพอร์ตพี่มันคงแบบหรูหราหมาเห่ามากแต่มันก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งเพราะนั้นดังนั้นวันนี้พี่ปิด position พี่ไม่ได้มี position short แล้วนะ ผมไม่มี position short ดีกว่านะครับบางคนอาจจะไม่ได้เป็นพี่หรือไม่เป็นน้อง <laughs> ผมแต่ว่า
ครับ
ลงมาต่ำกว่า 1,400 เนี่ยผมเชื่อว่า มันก็เป็นจุดที่พี่ก็เริ่มผมก็เริ่มมองละว่าเป็นจุดที่น่าทยอยซื้อหุ้นละนะครับแล้วก็ถ้ามันจะลงมา 1,200 หรือลงมา 1,100 พี่ก็จะค่อยๆเอาเงินที่พี่เก็บเอาไว้หลังจากโควิดที่ไม่ได้ซื้อมาเลยเนี่ยเอาตรงนั้นนะมาเริ่มมาทยอยซื้อหุ้นหรือถ้าใครไม่เคยได้ซื้อหุ้นตอนโควิดเลยเผอิญกลัวมากในช่วงเวลานั้นก็เป็นจังหวะที่ดีในการที่จะเริ่มทยอยเก็บละเพราะหุ้นบางตัวเนี่ยราคาลงมาต่ำกว่าโควิดอีกโอ้แม่เจ้านะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะแชร์
อ่า
บทเรียนปี 2023 นะครับเพื่อเราจะใช้ชีวิตต่อได้ดีในปี 2024 นะครับ
ครับเดี๋ยวผมขอ ถามอาจจะ 2-3 คำถามรวดเดียวนะครับพอดีเวลาถามต้องเอาหูฟังออกนะฮะเพราะมันตีกันหมดเลยนะครับตอนนี้นะฮะเอาอย่างเลเวลแรกก่อนครับพี่วีบอกว่าฝั่งของหุ้นจีนหุ้นไทยมันก็ลงมา downside ค่อนข้างจะต่ำละนะครับถ้าในเชิงของการเปรียบเทียบเพราะว่าเงินของนักลงทุนต้องยอมรับว่าเขามีจำกัดนะพี่วีถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาต้องเลือกทำว่าเอ้ยจะเอายังไงในเชิงของกลยุทธ์คือ เอาทั้งสองประเทศเลยไหมนะหรือว่าประเทศไหนมันดูมีความน่าสนใจมากกว่าระหว่างไทยกับจีนนะครับอันนี้เลเวลหนึ่งนะฮะแล้วก็อีกเลเวลหนึ่งนะครับก็คืออย่างถ้าสมมุติว่ามันเกิด scenario แบบที่พี่วีบอกก็คือว่าฝั่งของอเมริกานะฮะมีโอกาสที่เจอกับ recession นะครับหรือ hard landing อะไรก็ตามนะครับแล้วก็หนี้มันก็สูงมากนะครับแล้วก็ยังไม่นับเรื่องเลือกตั้งอะไรต่างๆที่จะเป็นความไม่แน่นอนด้วยนะครับสมมุติว่ามันลงมาจริงๆเนี่ย ไอตอนขาที่มันกลับเข้าไปเนี่ยจริงๆหุ้นอเมริกามันอาจจะน่าสนใจกว่าบ้านเราไหมเพราะบ้านเราโอเค downside อาจจะต่ำแต่ว่าในเชิงของที่สมมุติว่ามันเกิด scenario นั้นปั๊บเราต้องรีบสวิชกลับไปที่อเมริกาเลยหรือเปล่าพี่วีมองไงฮะ
เป็นคำถามที่ดีนะครับ ต้องบอกนิดนึงก่อนนะครับว่า เราคุยเรื่องหุ้น เราไม่ได้คุยเรื่องสินทรัพย์อื่นเลย ถูกไหมครับ จริงๆเนี่ยปีหน้าต่อให้เราจะมีความเสี่ยงเรื่องของหนี้สินหรือการรีไฟแนนซ์ของหุ้นกู้นะครับ แต่กองทุนหุ้นกู้หรือกองทุนตราสารหนี้ในประเทศไทยหรือว่าตราสารหนี้โลกเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ แม้กระทั่งก็คือส่วนใหญ่ที่เปิดในไทยด้วย ก็จะเป็นเรตติ้งที่ค่อนข้างสูงก็จะเป็นกองทุนที่ค่อนข้างปลอดภัยจะไม่ลงไปใน High Yield เยอะจะไม่ลงไปใน junk bond เยอะดังนั้นเนี่ยปีหน้าพี่เชื่อว่าดอกเบี้ยขาลงอ่ะตราสารหนี้จะให้ผลตอบแทนดีกว่าตลาดหุ้นโอเคไหมดังนั้นเนี่ย ถ้าในเชิงของจารแบบหลายคนบอกถ้าเป็น Momentum Investor ก็อย่าเพิ่งซื้อหุ้นเลยดีกว่านิ่งไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยว่ากันแล้วก็ถ้าจะมีเงินก็เอาไปพักในตราสารหนี้ก่อนอันนั้นก็เป็นกลยุทธ์หนึ่ง แต่คำถามที่ต่อมาคือว่าถ้าระหว่างตรงนี้เราต้อง weight หุ้นจริงๆสมมติเราต้อง weight หุ้นจริงๆหรือว่าต้องทยอยซื้อหุ้นจริงๆหรือว่าต้องอยากจะเพิ่มพอร์ตเนี่ยพี่ก็อยากให้เพิ่มพอร์ตประเทศไทยกับประเทศจีนไปก่อน ในพอร์ตหุ้นนะครับด้วยความที่มัน under value แต่ก็ยังอยากให้เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้นี่เป็นคำถามที่ดีคือตอบที่คำถามที่2เลยว่าเฮ้ยถ้าเราจะ weight หุ้นเพิ่มขึ้นเราเริ่มที่ไทยกับจีนก่อนไหมด้วย valuation ที่ถูกและเก็บเงินเอาไว้ส่วนหนึ่งไว้เมื่อตลาดหุ้นอเมริกาปรับตัวลดลงมาเนี่ยเราค่อยซื้อในตลาดหุ้นอเมริกาเก็บเงินก้อนนั้นเอาไว้ นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะของช่วงปีหน้าเนี่ยการทยอยซื้อที่ตลาดหุ้นลงมาเรื่อยๆเนี่ยหรือยังไม่ลงเนี่ยให้ซื้อไทยกับจีนก่อน แล้วสมมติถ้ามันเกิด recession จริงๆแล้วตลาดหุ้นอเมริกาลงมา 30% อย่างที่เราคิดจริงๆเราค่อยไปซื้อที่ถ้ามันลงมาจริงๆ 20-30% ก็เป็นโอกาสที่ดีในการที่เราจะเข้าไปซื้อหุ้นอเมริกาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าหุ้นอเมริกาลงพี่ก็ไม่เชื่อหรอกว่าหุ้นไทยกับหุ้นจีนจะขึ้น นะครับ ดังนั้นเนี่ยจะให้ขายสวิตช์จากหุ้นไทยหุ้นจีนแล้วมาบอกว่าซื้อหุ้นสหรัฐเฮ้ยมันก็ไม่ใช่เพราะไทยกับจีนเราก็จะขาดทุนอยู่นะ ถ้ามันเป็น recession แต่ถ้าเป็น soft landing เราซื้อหุ้นไทยจีนเวลามันขึ้นมันก็ขึ้นเหมือนกันแต่ก็ไม่อยากจะให้ซื้อหุ้นอเมริกาตอนที่ยังไม่ลงอยู่ดีต่อให้เป็น soft landing แล้วหุ้นอเมริกาขึ้นต่อพี่ก็ยังบอกงั้นยังไม่ต้องซื้อเราถือว่าเราได้หุ้นจีนกับหุ้นอเมริกาได้ไม่เต็มที่ก็ไม่เป็นไรหุ้นจีนกับหุ้นไทยได้ไม่เต็มที่ก็ไม่เป็นไร ครับ อันนี้ก็น่าจะตอบคำถามว่า ถ้าให้เลือกตราสารหนี้ก่อน พักเงินสดไว้ รอให้หุ้นปรับตัวลดลงมาเป็น recession จริง ๆ แล้วเราค่อยเอาเงินไปซื้อหุ้นจีน แต่ถ้าเราอยากซื้อหุ้นตอนนี้เลย แล้วก็ weight หุ้นเพิ่มขึ้น ตอนนี้มีเงินสดอยู่แล้วอยู่เยอะยังไม่ได้ซื้อหุ้นเลย ก็ซื้อหุ้นไทยกับหุ้นจีนก่อน แล้วก็เก็บเงินไว้ส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่งก็ได้ครับไว้รอหุ้นอเมริกาลงค่อยซื้อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันแล้วแต่คนนะครับ เพราะบางคนเนี่ยไปถามเขาก็บอกเขาไม่ลงทุนหุ้นต่างประเทศเขาลงทุนหุ้นไทยอย่างเดียวเพราะฉะนั้นลงทุนหุ้นไทยอย่างเดียวก็ทยอยซื้อ แต่ถ้าบอกว่าฉันไม่ลงทุนหุ้นไทยเลยฉันไม่ได้เชื่อในศักยภาพของตลาดหุ้นไทยอยากไปลงทุนอเมริกาอย่างเดียวเพราะเชื่อว่าเขาจะเป็นตลาดหุ้นที่ดีที่สุด ก็รอให้เขาลงมาก่อนแล้วครับเราค่อยซื้อหุ้นอเมริกา ยังไม่ต้องซื้อตอนนี้